สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เมย์จะมาเจาะลึกในอาชีพ SLP Speech Language Pathologist นะคะ มาดูกันว่า Speech Language Pathologist เนี่ยสำหรับนักเรียนต่างชาติอย่างเราสมัครเข้ายังไง เรียนกี่ปี ทำงานอะไร ต้องทำยังไงบ้างถึงจะเป็น SLP ได้แล้วก็เงินเดือนเท่าไหร่ อ่ะ ถ้าอยากรู้แล้วก็ไปดูกันเลยจ้ะ โอเคทุกคน welcome back to Maayisme นะคะ ตามสัญญานะคะเมย์กลับมาแล้ว <coughs> วันนี้น่าจะบวมนิดนึงนะทุกคน แต่จริงๆแล้วดีขึ้นมากแล้ว เพราะว่าเมย์เพิ่งไปผ่าฟันคุดมาสองซี่ตรงนี้กับตรงนี้ หน้ามันก็เลยบวมชึงออกมาเลยไม่ให้เสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันเลย อย่างที่เมย์แนะนำอาชีพไป 5 อาชีพจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปนี้เมย์จะมาเจาะลึกอาชีพแรกนะคะก็คือ SLP หรือว่า Speech Language Pathologist นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเมย์ต้องมีสคริปต์ <laughs> อยู่แล้ว <laughs> เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบละเอียดอ่อนและ sensitive เมย์อยากจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องไม่อยากให้ข้อมูลที่มันแบบว่าเลอะเทอะเปอะปะเนอะไหมเมย์ก็เลยเอาแบบที่จดไว้หน่อยละกันนะ ซึ่งการที่จะเป็น Speech Language Pathologist นะคะ ขั้นตอนง่ายๆคร่าวๆก่อนนะทุกคนก่อนที่เมย์จะเจาะเข้าไปก็คือ 1 เราจะต้อง มีปริญญาโท เราต้องจบปริญญาโทสาขานี้โดยตรง แล้วก็เราจะต้องทำ clinical fellowship ก็คือเหมือนอารมณ์ฝึกงานหลังจากที่เราเรียนจบแล้วอะเนาะ เป็นเวลาเท่าไหร่ก็ว่าไป เดี๋ยวเราไปเจาะลึกตรงนั้น แล้วก็พอหลังจากที่เราฝึกงานเสร็จแล้ว แล้วก็ได้ปริญญามาแล้วเนี่ย เราก็จะต้องไปสอบ license นะคะ ก็คือต้องสอบใบประกอบการของรัฐนั้นๆ ข้อมูลของแต่ละรัฐที่เราจะอยู่ก็ แล้วแต่รัฐเนาะ ก็ไปดูแยกเอา อันนี้เมย์อาจจะไม่ได้เจาะให้เนาะ แล้วก็หลังจากที่สอบผ่านแล้วได้ใบประกอบมาแล้ว เราก็จะสามารถเรียกตัวเองได้ว่า SLP หรือว่า Speech Language Pathologist นะคะ <coughs> โอ้เสียงเมย์เป็นอะไรก็ไม่รู้ โอเค มาเริ่มกันเลยสำหรับนักเรียนต่างชาติอย่างเรานะคะ บ้าดี สำหรับนักเรียนต่างชาติอย่างเรานะคะ การที่จะ สมัครเข้าเรียนSLP นะคะจำเป็นต้องมีปริญญาตรีจำเป็นต้องจบปริญญาตรีสายนี้มาไหม บ้าดี โอเคทุกคน <laughs> ขอโทษค่ะ คือจำเป็นต้องจบปริญญาตรีสายนี้มาไหม ไม่จำเป็นนะคะ เราสามารถจบสายไหนมาก็ได้นะคะ แต่ว่าเราจะต้องเรียนวิชา prerequisites ก่อน ถึงจะสามารถสมัครเข้าเรียนปริญญาโทได้ ก็คือไม่จำเป็นต้องเรียนเป็นดีกรีนึกออกปะก็คือแค่ลงวิชาที่มันจำเป็นต้องใช้ แต่ว่าถ้าเราจบสายนี้มาโดยตรง เราก็อาจจะไม่ต้องไปลงเรียนวิชาเพิ่มเติม เพราะว่ามันก็คงจะเรียนมาแล้วตอนปริญญาตรี ซึ่งสายนี้ก็คือแบบ Speech Language Pathology หรือว่า อาจจะเป็นแบบ psychology education linguistics ถ้าเกิดว่าจบมนุษย์อิงมาแล้วเนี่ย เราก็อาจจะได้หลาย ๆ วิชาที่เราเรียนมาแล้ว เช่น phonetic อะไรเงี้ย ถ้าเกรดดีหน่อยก็สามารถยื่นเข้าได้เลย เป็นนักเรียนต่างชาตินะคะ แล้วก็คือถ้าจบปริญญาตรีมาแล้วจะต้องทำเรื่อง transfer grade อะทุกคน เหมือนทำเกรดevaluation ให้มันเทียบกับของมหาลัยไทยมาเอาหน่วยกิตมาเทียบกับของมหาวิทยาลัยที่อเมริกา ถ้าใครอยากได้ความรู้เพิ่มเติมเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวเมย์จะมาเล่าแยกนะคะ เพราะว่าเมย์ก็ทำเหมือนกัน ก็คือเอาเกรดมา transfer จากเกรดของเมืองไทยให้มาเป็นเกรดของอเมริกานะคะ แล้วก็นั่นแหละ คือถ้าเกิดว่าเราจบโดยตรงมาแล้วก็สมัครเรียนได้เลยเป็น Master of Science สาขา Speech Language Pathology นะคะ หรือว่าบางที่เขาจะเรียกแตกต่างกันออกไปประมาณว่า Master of Science หรือว่า สาขาแบบ Communication Science and Disorder นะคะ ก็คือเกี่ยวกับการ Speech and Hearing ต่างๆ นี่แหละ ก็ถ้าเกิดว่าเราเรียนจบปริญญาตรีสาขาอื่นๆมา เช่นเมย์จบมนุษย์อิงมาอย่างนี้เนาะ เราก็จะต้องมาเรียนเพิ่มเติมวิชาอะไรบ้างที่เราต้องเรียนเพิ่มเติมนะคะ อันนี้หลายๆ มหาลัยก็จะมีแยกๆแตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็เหมือนกันนะคะ ก็คือมีวิชา language development นะคะ วิชา phonetic นะคะ ซึ่งถ้าจบมนุษย์อิงมาก็คือเราก็คือเคยเรียนวิชา phonetic มาแล้ว แล้วก็มี audiology นะคะ แล้วก็จะมี anatomy กับ physiology นะคะของ speech and hearing mechanism นะคะ ก็คือจะเป็น anatomy ของนี่แหละ พวกกล้ามเนื้อต่างๆ แถวๆนี้แหละที่ใช้ในการออกเสียงต่างๆ แล้วก็เป็นวิชา speech and hearing science นะคะ <coughs> เสียงไม่เป็นอะไร แล้วมันก็จะมีวิชาเพิ่มเติมอื่นๆด้วยนะคะทุกคนที่ส่วนใหญ่เราจะเรียนมาแล้วแหละ เป็นวิชา prereq เช่นแบบ statistics พวก stat วิชา chem หรือว่า physics ก็คือ chem ก็ได้หรือ physics ก็ได้ก็คือเขาแค่อยากให้เราเรียนวิชา science มาส่วนใหญ่ ซึ่งเราก็สามารถเทียบโอนมาจากเมืองไทยได้นะคะ คือถ้าเกิดว่านักเรียนที่จบปริญญาตรีสาขาแบบวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะง่ายมากเลยนะทุกคน เพราะว่าถ่ายโอนมาก็ไม่ต้องเรียนเพิ่มเติมมากมาย นะคะ ซึ่งเมย์ assume ว่าส่วนใหญ่ที่ทุกคนกำลังดูคลิปเมย์อยู่เนี่ยอาจจะไม่ได้จบสาขานี้มาโดยตรงหรอก เพราะมันไม่ใช่สาขาที่ popular ที่เมืองไทย แต่ว่าถ้าใครจบมาก็จะ ง่ายมากๆนะคะ ก็คือมันบางมหาลัยอ่ะ มันจะเป็นหลักสูตร 2 ปี 1.5 ปีถึง 2 ปีประมาณนี้ ประมาณของเมย์เลยอ่ะ ก็คือเราเรียน 2 ปี แต่บางมหาลัยนะเขามีหลักสูตร 3 ปีให้ ก็คือเข้าไปหลักสูตร 3 ปีเนี่ยเราไม่ต้องเรียน prereq มาก่อน ก็คือ 1 ปีแรกอ่ะเขาก็จะให้เราเรียนวิชาที่ต้องใช้ก็คือตัว prerequisite นี่แหละ โดยที่เราไม่ต้องไปหาเรียนแยกที่อื่นนอกปะแต่มันก็จะแพงกว่าการที่เราไปหาเรียนแยกที่อื่น เพราะว่าถ้าเราไป take class ที่อื่นที่ community college อะไรเงี้ย มันก็ต้องถูกกว่าที่เรียนที่มหาลัยอยู่แล้ว แต่ว่าเมย์รู้สึกว่าอย่างไอตัวที่มีแบบหลักสูตร 3 ปีเลยเนี่ย เมย์ไปดูมาของมหาวิทยาลัยUniversity of Arizona นะคะ คือเขาเป็น 3 หลักสูตร 3 ปีเลย ไอ้2ปีก็คือตัว master นี่แหละ ส่วนปีแรกอะ่ะ เป็นตัวที่ non degree ก็คือไอเรียนวิชาที่เมย์เพิ่งเอ่ยมา วิชา prereq ทั้งหมด พอเสร็จแล้วก็เข้าไปในโปรแกรมแล้วก็เรียน 2 ปี เป็น วิชาเอกโดยตรงนะคะ พอหลังจากที่เราจบมาเนี่ย เรียน ปีครึ่งถึง 3 ปีป่ะเนี่ย เราจบมาแล้วเนี่ย เราก็จะได้ Master of Science สาขา Speech Language Pathology นี่แหละนะ แล้วหลังจากเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะต้องทำ Clinical Fellowship หรือว่า Intern นะคะ แต่ไอตัวเนี้ย Physical Fellowship เนี่ย มันเหมือนฝึกงานอะแต่ว่ามันเหมือนทำงานจริง ๆ เลยก็คือเราได้เงินใช่ไหมล่ะ หลังจากที่เราจบปริญญาโทมาแล้วก็ไปทำ Clinical Fellowship แล้วก็เข้าไป search หา Clinical Fellowship SLP ใช่ไหมมันก็จะมีงานที่เป็น title นี้เลยนะ พอเข้าไปทำ เราก็เหมือนเป็น เด็กฝึกงานของสาขานั้นๆ เราสามารถทำได้ทั้งในโรงพยาบาล ทั้งโรงเรียน ทั้งคลินิกนะคะ การงานมันอาจจะแบบคนละแบบกัน ก็แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน ก็คือเราต้องเก็บชั่วโมงนะ ก็อารมณ์เมอย่างสาขาเมเก็บชั่วโมง 2,000 ใช่ไหมแต่ไอ SLP เนี่ย เก็บชั่วโมง 1,260 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าประมาณ 35 ชั่วโมงต่อ week ซึ่งถ้าตามหลักความเป็นจริงแล้ว ถ้าเราไปทำงาน clinical fellowship เนี่ย เราสามารถชั่วโมงที่เราทำงานนั้นอ่ะ การเก็บชั่วโมงก็คือการที่เราไปทำงานนั้นๆ เหมือนแบบฝึกงานนั้นๆนะสมมติว่าวันนี้เราทำ8ชั่วโมงเราก็ต้องบวกแล้วก็ใส่ Excel ไว้หรือว่าทำโปรแกรมอะไรต่างๆไว้ แล้วพอเราได้ 1,260 แล้ว เราก็จะรวบรวมคะแนนทั้งหมดเนี่ย ไอตัวการฝึกงานเนี่ยมันจะต้องมีคน sign off ให้เรานะ เช่น ต้องเป็นคนที่เป็น SLP อ่ะเขาจะต้องมา mentor เรา เฝ้าดูเราเป็น supervise เราให้เราแบบเรียนรู้สั่งสอน เพราะว่าเราฝึกงานเนาะ ก็คือเขาก็จะมาสอนเราแหละ แล้วก็พอเราได้เนี่ยแหละ 1,260 ชั่วโมงปุ๊บ เราก็ได้ชั่วโมงครบ หลังจากนั้นเราก็ไปสอบนะคะ ก็จะเป็นสอบไอ้ practice examination in SLP นะคะ PRAXIS นะคะ ไม่รู้ว่าเมย์อ่านถูกไหมนะ ตอนที่เราทำ clinical fellowship เนี่ย ไม่ได้ทำฟรีนะทุกคนถึงแม้ว่าจะเป็นการฝึกงานเขาจะจ่ายประมาณ 48K ถึง 62K ต่อปีนะคะ เราก็ลองคิดดูว่า 48K ถึง 62K ต่อปีเนี่ยมันเท่าไหร่ นี่คือก็ทำประมาณปีหนึ่งอะเนาะ ก็จะประมาณเดือนละ 4,000 ดอลนะคะ ถ้าเกิดว่าคิดเป็นเงินไทยก็คูณ 30 ไปก็ประมาณเดือนละ120,000แต่ว่าถ้าเขาจ่ายอยู่ 62K อันนี้คือ range เฉยๆนะคะ แล้วแต่ที่ว่าเขาจ่ายเท่าไหร่ ก็คูณ 30 หาร 12 ก็จะตกเป็นเงินไทยก็จะประมาณเดือนละ 155,000 บาท อันนี้ก็คือสำหรับตอนที่ทำ clinical fellowship นะคะ ก็คือเป็นการฝึกงานนั่นแหละ พอหลังจากที่เราฝึกงานเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ชั่วโมงครบแล้วไปสอบ พอสอบผ่านแล้วนะคะ ก็ไปสมัคร license ของ state นั้นๆนะคะ ซึ่งก็นั่นแหละก็จะได้ license แล้วก็ certification มา แล้วก็จะเรียกตัวเองได้ว่าเป็น SLP หลังจากที่จบ SLP มาแล้ว ตอนที่เราเรียกตัวเองได้แล้วว่าเป็น SLP เนี่ย เราก็ไปสมัครงานค่ะ พอไปสมัครงานใช่ไหมทุกคนก็จะได้รู้ว่าเงินเดือนอ่ะ มันก็จะประมาณ เงินรายปีนะก็จะประมาณ 75,000 ถึง 100,000 ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ว่าเราทำงานที่ไหนนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าเราโดนจ่ายที่ 75,000 ต่อปีนะคะ ก็หาร 12 ก็เดือนละ 6,250 นะคะ อันนี้แบบขั้นต่ำเลยนะที่เขาได้กันอะ คูณ 30 นะคะ ซึ่งเมย์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า rate วันนี้เท่าไหร่ แต่ว่าเมย์คูณ 30 ก็จะได้เดือนละ 187,500 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเขาจ่ายเราปีละแสน 1 ปีก็คือ 100,000 หาร 12 เท่ากับ 8,333 นะคะ อันนี้ก็คือรายได้ gross นะคะ ก็คือเรายังไม่ได้หักภาษี ยังไม่ได้หักค่าประกันอะไรต่างๆ นะ อันนี้คือเป็นรายได้เปื่อยๆเปล่าๆเฉยๆนะคะคูณ 30 เป็นเงินไทยก็ประมาณ 250,000นะคะ ซึ่งจริงๆ รายได้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราสะดวกแบบไหนก็ต้องดูหลาย ๆ อย่างเนาะ ค่าครองชีพ ถ้าเราทำที่แคลิฟอร์เนียเราอาจจะได้เงินเดือนมากหน่อย หรือทำที่นิวยอร์กเราอาจจะได้เงินเดือนมากหน่อยอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราทำเมืองเล็กๆเงินเราอาจจะน้อยหน่อยแต่ว่าค่าครองชีพมันถูกกว่า อารมณ์เหมือนเราอยู่กรุงเทพเนี้ยได้เงินเยอะกว่า แต่ว่าค่าเดินทางกับอยู่ต่างจังหวัดได้เงินน้อยหน่อย แต่ว่าเราไม่ได้ใช้อะไรเยอะมาก ไม่ได้เดินทางเยอะไม่ได้จ่ายค่าเดินทางมากมาย เดินทางสะดวกไม่ได้เสียเงินไม่ได้ติดไม่มีรถติดอะไรงี้ Speech Language Pathologist เขาทำอะไร Speech Language Pathologist นะคะ ภาษาไทยเรียกว่านักแก้ไขการพูดเนาะ อันนี้ may based on มหิดลเลยนะ มหิดลเรียกว่าลักษณะงานของการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการวินิจฉัยสิ่งผิดปกติของการสื่อสาร สื่อความหมายทางภาษาการพูดตรวจคัดกรองบ่งชี้ แล้วก็ประเมินความผิดปกติต่างๆ ทดสอบความสามารถทางด้านภาษาการพูด รวมถึงการกลืน การแยกประเภทความผิดต่างๆ บำบัดการรักษา แก้ไขฟื้นฟูสมรรถภาพ ก็คือสำหรับคนที่พูดไม่ชัด พูดติดอ่าง พูดเสียงปกติ ปากแหว่งเพดานโหว่ประสาทหูพิการออทิสติก สติปัญญากลืนลำบากกลืนผิดวิธี ผู้ป่วยที่ตัดกล่องเสียง ผู้ป่วยสมองพิการ อะไรแบบนี้นะคะ เราก็จะช่วยให้เขาพูดได้ง่ายขึ้น ก็นั่นแหละ ถ้าเกิดว่าทำโรงพยาบาลอ่ะ มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าแบบผู้ป่วยที่เขาอาจจะประสบอุบัติเหตุมาทำให้การพูดเขาพูดได้ลำบาก เราก็จะ นั่นแหละไอ SLP ก็จะช่วยตรงนั้นนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ SLP ที่เมย์เห็นก็จะทำงานตามคลินิกตาม โรงเรียนก็คือจะช่วยเด็กๆ ให้พูดคล่องขึ้น อย่างโรงเรียนมีเป็นโรงเรียนเด็กออทิสติกเนาะก็จะมีSLP ที่ไปช่วยในการออกเสียง หรือบางที่เนี่ยถ้าในคลินิกเขาอาจจะช่วยเรื่องการ เขาเรียกว่า speech and feeding เนาะก็คือจะทำเรื่อง feeding ด้วยช่วยให้เขาแบบกลืนอาหารได้ง่ายขึ้น หรือว่า texture ของอาหารให้ทดลอง texture ต่างๆของอาหารสำหรับเด็กที่ไม่ค่อยกินข้าวหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าบางทีพ่อแม่เขาอาจจะแบบว่า ลูกฉันไม่กินข้าวเลยเป็นอะไร จริง ๆ แล้วเด็กเขาอาจจะไม่ถูกกับ texture นั้นๆ ที่เอาเข้าไปเนี่ยหรอไหมเวลาเรากินข้าวกับเรากินเส้นเนี่ยความรู้สึกตอนกินเข้าไปมันก็แตกต่างกัน เด็กบางคนอาจจะกินแค่ขนมเพราะว่า texture มันคล้ายๆกัน ก็ไอ SLP นี่แหละก็อาจจะหาอาหารอื่นๆ ที่มัน texture ใกล้ๆกันกับของที่น้องกินได้ แล้วก็พยายามตรวจสอบหาสาเหตุว่าทำไมน้องถึงกินไม่ได้ หรือว่าถ้าการออกเสียงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าน้องไม่สามารถออกเสียงคำนี้ได้ เราอาจจะต้องดูหน่อยว่าเออน้องทำไมถึงออกเสียงไม่ได้หรืออะไรเงี้ย แล้วสำหรับคนที่แบบบางคนพูดติดอ่างอะไรเงี้ยเขาก็จะฝึก fluency นะคะ ก็คือฝึกให้พูดได้คล่องมากขึ้นอะไรเงี้ย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะทุกคน โอ้ลืมบอกไปว่าสำหรับน้องๆที่เป็นเด็กๆ ที่เป็นนักเรียนต่างชาติเนี่ยจะต้องมีผลคะแนนภาษาอังกฤษด้วยเป็น TOEFL หรือ IELTS ก็ได้ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเนี่ยเราเป็นการเรียนปริญญาโทเนาะ ถ้าเกิดว่าจะเข้ามาเรียนปริญญาโทเขาก็คาดหวังให้เราเข้าใจแล้ว เพราะว่าไม่มีใครมารอเรา คือเรียนก็คือต้องแบบก็คือเรียนไปเลยอ่ะครูก็สอนอะไรก็สอนหมายถึงว่ามันก็ได้แหละ แต่ว่ามันแค่จะแบบช้า อย่างเมย์เนี่ยบางทีเมย์ก็ช้าเมย์ก็จะถามเพื่อนว่าเออขอโทษนะอันนี้แปลว่าอะไร ซึ่งก็ไม่มีใครว่าอะไรเราหรอก แต่ว่าพออยู่ไปสักพักเราอาจจะโกรธตัวเองเนาะ เพราะมันก็จะเรียนยากภาษามันก็จะเป็นเทคนิคมากขึ้นนะคะ เขาก็เลยต้องมั่นใจว่าเรามีคะแนนภาษาที่ ดีแล้วก็สามารถเข้ามาเรียนได้เลย โดยการที่ฟังพูดอ่านเขียนรู้เรื่อง เพราะว่ามันพอเรียนปริญญาโทเนี่ยการเขียนมันจะเยอะมาก เราจะเขียนเยอะมากๆ แล้วเราก็จะต้องทำโปรเจกต์หรือว่าคุย discussion กับเพื่อนอะเยอะมากๆ คือถ้าเรา คะแนนหลาย ๆ ครั้งเนี่ยใน discussion เนี่ยก็คือ base on เราพูดเนาะ แล้วก็แสดงความคิดเห็นของเราไป ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถพูดแสดงความคิดเห็นของเราได้ เพราะว่าเราไม่รู้ภาษาอังกฤษเนี้ย อันเนี้ยเราก็คือคะแนนเราก็จะไม่ได้คะแนนเนอะไหมทุกคน การที่เราจะเรียนจบมันก็เลยจะอาจจะยาก minimum score ของ IELTS นะคะ อันนี้ based on มหาลัยเมเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นนักเรียนต่างชาติก็คือ IELTS ต้องได้ 7 เป็นต้นไปนะคะ ส่วนไอ้ TOEFL เนี่ย minimum score ต้องเป็น 96 เป็นต้นไป แล้วก็แต่ละ section เนี่ยให้ไม่ต่ำกว่า 24 นะคะ ทั้ง 4 section เลย ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไอตัว transcript ถ้าเกิดว่าจะสมัครนะทุกคน ไอตัว transcript ที่เราจะส่งมาเพื่อที่จะสมัครเรียนเนี่ย จะต้องเป็น transcript ที่เราส่งมาโดยตรงจากมหาลัยนะ ทุกคนต้องเป็น transcript ที่ seal แล้วก็ไม่ได้เปิดมาก่อนอะ ไอตัวเนี้ยอย่างมขเนี่ยเขาไม่ส่งมาโดยตรงมขคือมขอนแก่นนะคือตอนที่เมย์เรียนอะ่ะเขาไม่ส่งโดยตรงเข้ามหาวิทยาลัยนะทุกคนแต่ว่าเมย์สามารถไปขอให้เขาทำแบบ seal แล้วก็ปิดหน้าซองได้ แล้วคราวนี้ก็ส่งมาหาเมย์แล้วเมย์ก็ส่งต่อไปให้มหาวิทยาลัยแบบนี้ได้นะคะ แต่ก็คือต้องเป็นแบบซองปิดเลยนะทุกคนแล้วคือมหาวิทยาลัยเขาก็จะประทับตาตรงที่ปิดซอง แล้วก็ประทับตาหลาย ๆ ที่ที่แสดงออกว่ามัน คือเป็นเอกสารที่ซีลไม่ได้เปิดมาก่อนประมาณนี้นะคะเมย์อาจจะพูดวกไปวนมานิดนึงนะทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนมีข้อสงสัยหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วก็เดี๋ยว week หน้าเมย์จะทำอาชีพอื่นๆที่เมย์กล่าวไปนะคะ หรือว่าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมที่น้องๆอยากให้พี่พูดถึงก็ พิมพ์ไว้นะคะ โอเคทุกคนขอบคุณมากนะคะที่ติดตามก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปเมย์หรือว่าชอบให้เมย์พูดเรื่องอะไรแบบนี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะทุกคนคอมเมนต์ชื่นชมได้นะ แต่ถ้าคอมเมนต์ด่าไม่ต้องนะคะ เก็บไว้ก่อน <laughs> เพราะว่าเมย์จิตใจบางอะทุกคนถ้าด่าแล้วเมย์จะหัวใจมันตกไปอยู่ที่ตาตุ่ม แต่ว่าถ้าชมชมได้นะ หรือว่าถ้าอยากได้แบบคลิปเพิ่มเติมหรือว่าคลิปอื่นๆ ในเนื้อหาใด ๆ ก็สามารถพิมพ์ไว้ได้ เดี๋ยวเมย์จะเข้ามาตอบ เหมือนเดิมถ้าเกิดว่าน้องๆมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถทักใน IG มาได้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เมย์จะตอบ ใน IG เร็วกว่าตอบใน Facebook เนาะก็ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเมย์ด้วยนะคะ May is me MAAYIS นะทุกคน ตามนั้นพิมพ์ชมไว้บ้างก็ได้นะ โอเค <laughs> แค่นี้แหละ บ๊ายบาย Thank you so much for watching ก็ไม่ได้แย่นะ เอาจริงๆแล้วหน้าตาก็อาจจะไม่ได้บวมมาก โอเค.